สวัสดีครับ ผมน้องเต้ยนะครับ จากช่องคุณเต้ย FWD นะครับ เป็นตัวแทนของบริษัท FWD วันนี้ก็จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแชร์ให้นะครับสำหรับคนที่ซื้อประกันชีวิตไปแล้ว หรือสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มซื้อประกันตัวแรกนะครับ ในหัวข้อเรื่องที่ว่าระยะเวลารอคอยคืออะไร ระยะเวลารอคอยนะครับก็คือระยะเวลาที่ไม่คุ้มครองการเจ็บป่วย ตัวนี้ก็จะเพื่อป้องกันการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลของผู้ทำประกันนะครับที่เจ็บป่วยมาก่อนทำประกัน ระยะเวลารอคอยนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบ วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแต่ละสัญญานะครับของประกันนั้นๆ และใครนะครับที่กำลังจะซื้อประกันชีวิตหรือซื้อไปแล้ว หรืออยากซื้อเพิ่มก็ได้นะครับน้องเต้ยยินดีดูแลวางแผนกรมธรรม์ให้นะครับ ใครที่สนใจทำประกันนะครับ สามารถโทรเข้ามาหรือทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ พร้อมตอบและพร้อมให้คำปรึกษานะครับ พร้อมวางแผนกรมธรรม์ต่างๆ เรื่องประกันชีวิตให้นะครับ วางแผนมรดก อ่าประกันโรคร้ายแรง สะสมทรัพย์ต่างๆนะครับ สามารถทักเข้ามาได้สำหรับวันนี้น้องเต้ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ